Luông gạo giờ mùa đông, giờ mùa nhỏ thông đu, là cho mùa y tu, và gió tu cụ hù. Nụ cụ giờ mùa đông, giờ mùa nhỏ phụ đu, là cho mùa y lu, và cụ nó xa tao. Có gió lu tân chi, thâu lu nên lu trong đi, có gió cụ tu tua chi.
มาหรือยังสวัสดีค่ะ
เอา
Garden Three Channel
กำลังจะพาไปสวนทุเรียน
วันนี้เราจะพาไปเที่ยว เราจะพาไปซิ่งนะคะ เราจะเป็นเด็กแว้นอย่างนี้เขาเรียกเด็กแว้นใช่ไหม
รถ เปิดประทุน
เอาไว้ว่านั่งหน้าตี
พี่นั่งหน้าใช่ไหมโอเค เราจะพาไปซิ่ง
ระวังเหยียบมีดนะ
เราจะพาไปซิ่งสวนทุเรียน
โถ มันอันไหน
มันโงยมาข้างหน้าน่ะมันต้อง balance กัน
โซกอัพเพิ่น โซกอัพเพิ่นสิไหวน้ำหนักเฮาอยู่บ่
ใช่ดี
โอ้ยแกถังน้ำเนี่ยเป็น10 ถังสุดหน้าเรา
ไปซะนะ
จริงเหรอไปเราจะไปเที่ยวสวนทุเรียนที่มหาลาภฟาร์มนะคะ เราจะไปแว้นทั่วสวนเลย เอ้
ถ้ารถขึ้นก็บ่ไป
บรรยากาศกำลังดีอยู่เด้
ไป
นี่ไง
โอ้เจ้าของสวนนะคะ
เสื้อแดง แรงฤทธิ์
แย่แล้ว แย่แล้ว จริงเหรอ บ๊ายบายกับวันนี้ก่อนบ๊ายบาย
ไปก่อนนะครับ ซิ่งซิ่ง
เนี่ยงานตอนเช้าอยู่
เศร้าอยู่นี่เหรอ
จ้ะ
เฮ้ยมันคือแลบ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 
ยางแบนไหมเนี่ย
โบแบนโบแบน
เหรอ
เพราะว่านาเราเตรียมที่เพราะว่าแกบรรทุกนักมือนะ
สบายสบาย
แก
นี่บ่อบัวนะคะบ่อบัว เรามาเก็บสายบัวกินได้
ได้แต่กินอันนี้ได้สบ
ใช่สายบัวไงใช่ไหมเทพ
แต่แกแก
มันคนละอันกันเหรอ
อันนี้
ว่า
แกก็หา ตัวสายคือ
มองเต็มเลย
สวย
ไปอยู่บ่ไปอยู่บ่ไปอยู่บ่
สบายสบาย อุ้ยหากระสอบไปไหนเนาะ
อย่าเด้อเดี๋ยวพี่เขายกล้อโชว์เด้
บรรยากาศดีเลยมื้อนี้
ยกล้อนะนะ
บรรยากาศดีเลย
แต่คิดว่าเปิดประตูนั้นปะ
ฮะ
คิดว่าเปิดประตู
แมน อันนี้เขาสิไปสวนทุเรียนเนาะอาจารย์หญิงว่าโอ้ยผลทุเรียนน่ะนะ ออกแล้วเด้อเห็นว่าดิก็เลยว่าลองไปเบิ่งดู
แต่ว่าจะของเขา
เป็นจะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะหลอยทุเรียนใส่กระเป๋ากลับนะพี่
วัดแก่
พันแก่พันได้กิน
พูดนั่นน่ะ
โอ้ยน่าจะได้กินจากลูกเนาะ
โอ้ลูกแก่เข้าไปหมดแล้ว
เขาไปเบิ่งบางทีมีฟุกดิ ฟุกจะบาดได้วะ
ใช่ เราต้องตาดีๆเด้
อาจจะมีฟุกจากลูกว่ะ
สองสอง
แม่ว่าแต่ว่าก็เอาไปหมดละ ไม่ได้เอา
โอ้ย
โอ้อันนี้พี่แกหมดเลยปะครับยาวอันนี้
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่
อันนี้โมเมนต์อ่ะนี่
อ้อมข้างหลังเป็นตัวยูมั้งใช่ไหมคะ
ลอยไล่
นู่นไงไอ้ต้นนั้นใช่ไหมคะ อุ้ยนั่นน่ะใช่รถ
อันนั้นเหรอ
ต้นลำไยหรือเปล่าคะ น่ะลำไย
ลำไยทั้งนั้น
พี่กี่ไร่คะพี่100 กว่าไร่
แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ฟาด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 
เรือ
เออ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 
ขาปนีนึกว่าขาปนีนะไอ้นักข่าว ได้ได้
เด้ส่วนลำไยนะ
ไหนคะ
นี่ไง
อันนี้ใช่ไหมพี่อันนี้ก็ใช่เหรอ โอ้แต่ว่ายังเล็กอยู่เนาะเสียดายเนาะ
โอ้ยังไม่ ยังมาแก่
หลายปะนี่
ฮะ
หลาย
รถจุกได้แล้วมาให้อยู่
โอ้
ใช่ปี
เด้ทุเรียนนะ
ให้หมดแล้วบอก
อันนี้ครูใช่ไหมคะ
โรงปุ๋ยโรงปุ๋ย
เพราะว่าไม่มีคนอยู่ใช่ไหมครับไม่มีคนเข้า
อ๋อ เอาแล้วร้านกาแฟอยู่ตรงไหนพี่
ข้างหน้า
ข้างหน้านี่ แต่ยังไม่ได้เปิด
เหมือนแบบที่เป็นหลัก โอ้ลูกมันยังเล็กเนาะ ใหญ่ อีกสัก2 เดือนนะครับ
น้ำดีอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
สิงหามาไหม
นี่คลองส่งน้ำเขาดิ รอบสวนเลย
โอ้ตายแล้วเฮ็ดคลองส่งน้ำกับมืดแล้วเนาะ บ่แม่นจนแล้วส่วนเด้ เฮ็ดประมาณ10 เมตร <laughs> เบิดแล้ว
เข้าเดินนะบอล
ฮะ
เดินต่อถ่ายคลิปเลย
แล้วขากลับล่ะ
หมดเลย
ไหวพี่รถ
รถเป็นแหงอยู่
อ๋อไปคล้องใส่ไก่ครับไม่ได้ครับ
โอ้อันนี้มันล่มเลยวัน
อันนี้ทัวร์ของเราเหมือนกันเหรอพี่
ทางนี้ก็ใช่ไหม
โอ้ที่เรียนอยู่นี่
ไปลงไปเบิ้งสนะไป
กินเรียน
เฮ้ยตาดีๆตาดีๆ
เก็บไปหมดแล้วก็หน่วยน่ะ
เฮ้ยเกือบมันหลุดรอดจากที่มองไม่เห็นไง
ยับก็จะ
เห็นเด็กเลย
ล้อมึงกะ
นี่นี่เรียน
คันนี้นะ
ไหนไหนไหน
โอ้ปลาไหลอยู่ด้วยนี่
หนองขึ้นมายี่สามหนองสามบ่อ
โอ้
ปลูกไม้กัน
โอ้เบิ่งคนประเทศเป็นโพน โพนในโพนวะ อ๋อแถวนี้มันเป็นซีมังตัวนี้ซีเมนต์ตัวนี้
ฮะ
เป็นปลูกทุเรียนได้นี่ โอ้ต้นใหญ่สมควรเนาะทุกคน
กำลังดอกนี่กำลังดอก
โอ้กำลังเป็นดอก
ไหน
เต็มอยู่
สิบ่มีจักหน่วยบ่คือ
เอาดอกไปดอกกินก่อน
เอาบัวมาปล่อยก่อนโทษ
โอ้ยังลูกน้อยอยู่ นี่ได้ไปต้มซ้ำเลย ต้มซุป
เออเห็นยัง
เห็นอยู่แต่ว่าหน่วยทางเทิงหน่วยใหญ่กว่าอีก
อ๋อนี่นี่
ลองดูข้างบนนี้มีหรือเปล่า
โอ้มี
กินได้อยู่นี่
มีบักงอกกินได้
ฮะ
กินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
เป็นเพี้ย
อนุญาตครับ
ใช่ที่มันที่แบบเป็น <laughs> มันไม่ได้ฝนยาอย่างอ่ะ
ก็แก่ได้กินได้เนาะ
กินเลย หวานเยอะ หวานให้มันวะ
ว้าว
เอาเจ้าของซ่องนี่ อู้งานนะเจ้าของซ่องเนี่ย
กินอย่างเดียวเลย
อู้เลยอู้ว่ะ
มือกล้องหิวเหรอเต้
ความหิวเอง ไม่เอาก็คอยเปล่าเลย เดี๋ยวระวังมันมีเพี้ย
แกะเพี้ยวนิดนึงทางนี้
ไม่เป็นไรกินเลย เพี้ยอร่อย
เราต้องหาทุเรียนให้ได้
ฮันแหละไอ้วัน
ภารกิจเราวันนี้
หาทุเรียนจากหน่วยได้วะ
เรียนไม่ได้ไปต้มซุป
มันเป็นเที่ยงต้องไปล่างก่อนนะ
แกะให้ก่อน
สิบ่มีจักหน่วยวะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เปื้อน
โอ้นานี่ก็ใช่
ห่างลูกไอ้วัน
นาก็ใช่เหรอคะพี่
ครับในหม้อครับเนี่ย
นี่ไปดูไหมก็
แนวไปข้างใน
ใครทำพี่เขาทำ
นี่ผมทำ อันนกปากห่าง
ไว้เลย
นกนี่ก็ลายคักเนาะ
หากินปลา หากินกบกินเขียด
เอ้ยเป็นคลองผันน้ำนะนี่
จากแม่ไม่กวงเหรอครับน่ะ
น้ำไม่กวง
น้ำไม่กวงลงมา
อุ้ยโรดลูกแดงแดงแดงน่ากินน่ากินโรด
กินซุ่มนี้ก็ไกลไกลไม่พี่ไกลหรอก ทุกคนเอาอย่างเงี้ยเรียกงามเนาะ
ตัวลูกนี้น่ากินตัวอะพี่ให้ตัว
ขอบคุณครับ ไป
ไป
นี่คือหอมหอม
อะไร
หอมทุเรียน
น่ะน่ะดม
โอ้เปลือกมันเข้ารักกินก่อนเหรอ
ไหนดมดูดิดมดูดิ
มันเรียกเขาแกกินเหรอ
ไหน
มันน้อยแต่มันสุกเลยนะ
อืม
กินหอมตอนนั้นละ แต่ความขนาดเปิดได้แล้ว
มีลูกหนึ่ง
นี่หลายอยู่แน่นอน
อืม เอาไปเด็ดลูกตรงนู้น
แค่เดี๋ยวสิได้กินเนาะ
ที่เนี่ย
ทุเรียนเนี่ย
ตลาดแหละ
คือ
เรามาเฝ้าเอาไหมล่ะ
เฝ้าออกกับบ่ทัน
ฮะ
เฝ้าออกกับบ่ทันนี่
เหรอ นะลูกแดงๆลูกแดงมันอยู่ข้างนอก
แซ่บ เป็นยอดเลย อาหารรสเลิศ
เออเราหิวใช่ไหม
หิวอีหลี
บ่ค่อยหิวปานไหนดิ
หิวเว้ย หิว
ตลาดบ่ค่อยหิวดิ
ไปพี่วัน
จ้าจ้าจ้า ดูมันแดงน่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ย กินบักดีๆบัดส่วนตัวเองสุกบ่สุกก็ยังบ่กิน
สวนพี่ไม่ทันพี่รอดพี่รอดกินก่อนพี่หมดเลย
คุณอ่ะ
โอเคไปได้
ไป
แค่นี้เอง
อิ่มแรงที่บ่ ไป
ไป อ๋อ เรื่องเอาไหม
จักเม็ดนี่เอวันวะ จักเม็ดนี่ต้นต่อต้นนี่
ทำไม
กี่เมตร
ถามพี่ดูสิ
อะไรเสร็จเรียนบ่
หนึ่ง ประมาณ4 เมตรบ่5 เมตรบ่
ห้ามั้งพี่ว่าประมาณห้า
ทุเรียนบ่
แม่น
ทุเรียนต่อทุเรียนนี่
อันนี้บูดละ ใส่กระเป๋าไว้คุณนะ
เกิน โอ้นี่แคบ
มีต้นแคบต้นบ่แคบเนาะ
โอ้คือแดงนี่สิ
เน่าแล้วอันนั้น
อยากมากัน
เออไม่ประกัน
ไป
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเพิ่งแกะ มาแกะเลยกันอ่ะ
เอากลับทางนั้นเหรอไม่ใช่นี่ กลับทางไหนอ่ะ
ไม่อยู่ที่ทุเรียน
อืม
เราไปยังไทยมันครบคิดปั๊บ ที่บอกยังไม่ปีเลย
อร่อยไหม
แซ่บอยู่
ยังไม่รอ
กี่นาทีแล้ว
10โอ้หิวข้าว
เอาลุกเลย
อุ้ยเอาไปเผา
พันหน่อยลุกแล้ว
ทุเรียนจิ๋ว
มันเหี่ยวอ่ะ
ตัดออกมั้ง
เราก็ตัดเนาะ
อืม ร่วงมันร่วง
จะกินแบบว่าตัดออกจากต้นไม้แล้วมากินเลยนะ
เราอยากเก็บกลับไปเผาจังเลย
นี่ก็ถือว่าแม่
เผาทำถ่านอ่ะ
คุณอ่ะ
พอดีเลยทดลองไงอยากทดลองว่า ทำถ่านทุเรียนเดี๋ยวจะ เตาเผาถ่านที่เสร็จโตจะได้เห็นทุเรียนถ่าน
คุณนะเอา
อีก2 เดือน เจอกัน โอ้โกกันไง ดอกจานไง
ฮะ
โอ้คือดกเลย
เออ
ของโรงเรียนอันนั้นเราบ่จัก
อะไร ลำไยสวนลุงเด่น
ของโรงเรียนใหญ่เราบ่จัก
ลำไยสวนลุงเด่นเหรอ
แม่น
อันนี้ก็ใช่
เอาเลยเด็ดไปเลย ไปไปไปต่อเลยต่อย
ไป
กล้องพี่จะร้อนหรือยังเนี่ย
อันนี้ก็หาเก็บเดือน เดือนหามันออกก่อนนะครับเนี่ย
โอ้
ออกนอกฤดูเนี่ยเก็บไปแล้ว
ประกันขึ้น
อันนี้เราทำเองครับของหรือว่าเป็นของ
นี่ โอ้อันนี้ของชลประทานครับผมทำมาให้
แซ่บ
การ
แต่ทุเรียนซุกซองนองไปส่งมา
อืม
ลุยเราจะลุยต่อแล้ว
มาแค่ได้สวนจากของ ไอ้ไตกินเกี่ยง
เคลียร์กระสอบ ไอ้หมอนี่อยู่นี่
อันนี้แถวมา
ไม่รู้
ข้างหน้า
เป็นอย่างหน้าอิ่มละหน้าเบื่อละ
โอ้นะโอ้นะ ปีนี้ได้ข้าวเยอะไหมคะ
แพงหน่อยครับราคาดีหน่อย
เออราคาดีเนาะข้าวหน้าตาม
เก็บก็ขายเสื้อเป็นบาท8 บาท
ทำไมเผาเป็นจุดๆนะ
เขาก็ได้ว่าหน้าไข่มาได้นะครับนี้กับวันก็ไข่
มันจะแพงมันจะหมายแต่หมอมันแพง
ว้าว
เปิดเลยไหมครับหรือเปิดให้อันนี้ว่าเป็นลูกแก่
นี่ไงรถเปิดได้ที่เขา
อันนี้แม่นอะไรยังนี่
อะไร
เข้าไปยัง
ก็เราจะทะลุกลับไปสวนไง
ว่า
รถไปรอปิดให้พี่เขาเลย เป็นผู้บริโภคที่ดี
เนาะ
เราก็กินตลอดเวลา
กินข้าวเว้ย
เปิดเลย
ครับ ไอ้รถขี่เข้าไอ้รถ
อืม
ขับรถเข้า
เพื่อขับเป็นเหรอ มีเรือเหรอ
เดินจะบามาต้องเฮ็ดข้อแข็งเล่นโล่งข้อเลยนี่ โล่งกว้างเลย โอ้ยาสูบนี่
ไม่ต้องปิดหรอคะพี่ต้องปิดประตูไหม
เดี๋ยวเอามาเอวอยู่ค่ะ
เก็บไปกับบ้าอยู่
อ้าวเหรอ ว้าวเราเข้าป่าอเมซอนแล้ว
ลำไยทั้งนั้นเลย
อืม
ขอโทษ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 เหรอ
ไม่เอาเลย
โอ้เงาะ
โอ๊ย
ฮะเอาก้านี่
กินได้ไหมมันอ่อนไปไหม ไม่อ่อนใช่ไหมไปลุย
ไม่อ่อนหรอกครับ
เราเคลียร์กระสอบ
เรา ไม่ บ่จงเขาบ่จงให้คนอื่นได้ป่ะเขาก็สิมาเที่ยวคือกัน คนอื่นก็สิมาแอวคือกันเด้
เอาไปกินคำนึงอยู่นะฮะ
เขาก็มาแอว แอวล่าบ่ได้กินเด้
ทำไมลูกจิ๋วจังเลย
อยู่ในห้อง
อืมแซ่บ
อ่ะประกันชิม
หวานชิมละ
แล้วพี่เลือกลูกแดงสุดแล้วนะ
เขาก็ซอกเอาที่แบบเอาไปเผาป่ากินข้างหลังก็แล้ว
หวานแหไหม
นะ
พี่เอาปลากินไหมคะ พี่เอายังไง
พวกเขาไอ้ละออนเขามาตอดหัว
โอ้ละอ่อนมาตอดแห
ไอ้หมอคนงานเอาลาเลี้ยงขึ้นปีใหม่อะ
โอ้บาปลาในบ่อ
ไปย่างเอาไปย่างกินเนี่ย
เขาต้องให้ละอ่อนนะละแก่อย่างเธอไม่ได้นะพี่ทูน
เด็กเอาหมอคนงานมาเขามาตอด
ไปลุย
กินให้หมดก่อนนะ
เอ้าเราใกล้ถึงแล้วเหรอทำไมตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เหมือนสแตมเลย
อันนี้บะลำท่อนั้น
ฮะ
อันนี้บะลำท่ออันนั้น
เออ
น้อยๆพ่อม
ต้นอยู่ในสวนทุเรียน อร่อยเนาะ
มันอยู่หลายอ่ะ
แม่น ย้อนมันมีเพี้ยกินวะเด้ทุเรียนนี่บอกหลายๆเอ้ยวัน
ไหนไหน
นี่
โอ้
ทุเรียน
เอาทุเรียนขึ้นรถด้วย
ทุเรียนมียาง
<laughs> มีคนมาโพสต์ได้ว่าจะปอกทุเรียนยังไงไม่ให้มียางโอ้ส้มโอ
โอ้ โหลูก
อันนี้ใครพักคะพี่พักเหรอ
นะครับอ๋อผมภาคบ้าน
เนี่ย
อันนี้ใครพักกับ
งานภาคทุกอย่างเนาะ
อ๋ออันนี้มีคนงานพักบ้านพักคนงาน
อาจารย์สูบเลยนะ
เออ
อันนั้นก็ใช่ไหมครับ
โอ้ยวัน
ปลูกยาสูบ
อะไร
นกเป็นน้ำว่ะ
ยักษ์
โอ้แม่นนกเป็นน้ำ
วิ่งนกเป็ดน้ำจริงๆเลยลูก
อ๋อ
อ๋อนกเป็นน้ำเต็มเลย
ตัวเป็นฝูงเลยบินไปแล้ว
โอ้มันเก่งขนาด เอาไปลาบ แล้วกินไหมครับ จับได้ไหม ยิงเอา
มากเขาจะวาง
กัน
ตะข่ายเอาเมื่อคืนนั้นมาลงเมื่อคืนนั้นคนมา
อ๋อตะไคร้
ฮะ
วางตะข่าย
ตะข่ายตะข่ายวาง
อันนี้ล้ำกว่า อันมีเพี้ยนี่
นะพี่ถือให้เป็นหลักฐาน
ตัวมีเพี้ยนี่มันล้ำ แต่มันบ่มีเพี้ยมันบ่ล้ำ
รถดูในกล้องก็ตัวหน้าแดงเป็ดเลยตัวจริงไม่แดงเท่าไหร่เนาะแต่ในกล้องแดงเป็ดเลย อุ่นแล้วอุ่นแล้วอุ่นแล้วคือขนาดอุ่นแล้ว
ล้ำขนาด โอ้นักเลยครับอยากเด้อ
เออเออ เออเออ
มันอยากไปทางหุ่นเลย
ถ้าไอ้รถปักเบ็ดอยู่นี่มีป่าหลายบ่
หนีครับน้ำมันน้อยอะครับน้ำมันไหลเยอะ
เออ
ต้นบ่มีกะ
นี่ครับในหนองในหนอง ส่วนลำไยในรถ
โอ้ลำไยนี่ก็ใช่ใช่โอ้มีต้นยาสูบด้วย
ยาสูบนี่ของ หมู่บ้านกันเจ้านี่เป็นไงนะครับเนี่ย
เออ เอาแล้วที่เราไหมคะหรือที่ของเขา
ที่ของเขาครับนี่
โอ้นี่ก็ลำไยแก
นี่มันครับ
ก็สวนลำไยเยอะเลย นานี่ไม่ใช่
นี่ใช่ครับหน้าผมนี่สวนม่วง
ถึงบ้านเลย
โอ้กว้างขนาดเนาะ
อ๋อ
กี่คนครับทำด้วยกัน
น้ำนี่ นิดหน่อยครับ
คนงาน10 คน
รถไถกี่คัน
ก็ไถมันบ่าที่จ้างมันนะ
เราจ้างเอา
อ๋อแห่ไปทอดก่อนแล้วมีเนาะ
อืม
เบื้องถนนเขาเจ้านี่ดูเอ็กขนาดทางเขาสวนน้องนี่คือบ่มียอด เขาเจ้าประเทศเขากิน
คอนกรีตส่วนตัวนะคะเนี่ยไม่ใช่ถนนสาธารณะนะคะเนี่ย
พูดอะ แต่ต้องจอดทุกคน
ใช่ไหมคะถนนเราทำเองเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
โอ้ถนนสาธารณะอ๋อ โอ้นกนกโอ้
ปาก
ย
เอาโดนแล้วบินยำมัน
ดูสิดูสิดูสิ จะเห็นไหมฮือในกล้องแต่ว่าเยอะมากเลยอ่ะ
แถวนี้ผมมีเฮ็ดกะ
นี่ครับเฮ็ดพอมันวางแล้วนะครับ
อยู่ไหนคะ ในป่าลำไยเหรอ
เฮ็ดอะไรหยัง
เห็ดขอบ เห็ดเพาะอะ
เฮ็ดพ่อ
เออ
เฮ็ดพ่อ จับไปเก็บเนาะไอ้วันเนาะ
เนอะ
เดินเดของฮอดสวนบักม่วงละดิ เด้วันเขาอยู่น่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อตรงหลังคาฟ้าหลังคาฟ้าฟ้าเหรอที่เราอยู่
อ้อมไปเนี่ย
อ๋อ ว้าว อันนี้คือรอบสวนแล้วใช่ไหมคะรอบที่เนาะ100 กว่าไร่นี่เนาะ
นี่ก็แม่น
รอบพี่
อ๋อนี่ก็ใช่โอ้โห
ใช่
ว้าว
ดอกไม้
ฮะ ฮะให้มีคนถือกล้องบ้างสิ
ท่านยังเนาะบักม่วงเนาะ
เอาไอ้คุณ
คนถือกล้องถ่ายพวกเราบ้างสิทำงานหน่อยเนาะ
คุณจะไปไหนกันครับเนี่ยครับ
จะไปเที่ยวค่ะจะพาโตยไปเที่ยวหาทุเรียนแต่ว่าได้ทุเรียนมาสองลูกแบ่งกันคนละลูกแล้ว
สองคนนะครับ อ่า
เออเขาจะผ่าเพื่อคนนอนเนี่ย
มันสุกอยู่ดีแล้วนั่นเรียนสุกกันนั่นเออ
นะ เฮ้ยมันหอมอยู่นะ
นั่น
หอมไหม
มีอยู่มีกินอยู่
ลูกนั้นอ่ะเออลูกนี้มีกลินแต่ลูกนี้ไม่มีกลิน
เออ ลาไปเขา
ลองปอบมึงบอก
อุ้ยอย่าเลยดิฉันจะไปเผา
เอาไปหนึ่ง
พี่จะเอาไปเผาทำทานทุเรียน
ถ้ากูบ่ลองปอกของมึง
อ่า อย่าบอกเลย
เอาไปหนึ่ง
ลองปอกของกา
หนึ่งทุเรียนหน่อย
เอามะม่วงกินไหมเอามะม่วงกินไหม
มันบ่มีน้ำจิ้มกัน
โอ้ยหน่วย พันธุ์อะไรครับนี่ลูกใหญ่จัง
แสงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิ แล้วนี่ล่ะเหลืองๆนี่ล่ะ
อันนี้อย่างว่ามัน กินนักเลยเนาะ
ทั่วสวนเลยแล่น ขับรถเปิดประทุนขับรถเบิ่งสวนลอยไร โอเค
น่าจะรถตกเนาะ
รถก็ไม่ได้มั้ง มันทางถนนเป็นหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย รถก็ต้องวิ่งทางเรียบแบบนี้
มันเลยบ่ได้มันเลยบ่ได้
เอารถคันไหนมาไปรถกอล์ฟ
ฮอดจุดเดิม
โอเค
ที่เก่าเวลาเดิมถึงเรียบร้อย
ไปปิดคลิปที่เดิมเรา
<laughs> อ้าวเทียนสุกสองหน่วย
โอเค ไป
โอ้ หิวข้าว น้ำหนักเกิน ขอบคุณครับ
ครับ
ทุเรียนร่วง
มาตัวมาถ่ายรูป
ทุเรียนสุก <laughs> ขอบคุณมากครับ
ลูกโตๆ
มาถ่ายรูปไปทำหน้าปกคลิปดิ
เขาขโมยไปเยอะอะทีเนี่ย
ร่วงเปล่า
ใช่บอหรือที่ขอบเอา
เขาขโมยเอาแต่เก็บแกนลูกโตๆไปเป็นนายมันโอเคแค่มันมีกินแต่มันบอก
ก็เอาก็ได้แต่ว่า โอเค เฮ้ยหน้าเราดำแน่เลยเดี๋ยวเอามาเอาไหม
บ่ดำ
มาดำดอก
เหรอโอเค
พอลาปิงก็ไก่ไปแล้ว
ไป
พอปะ
พอคลิปแม่
ปิดเลย
5 ปีแล้ว
ตัวเอง
พี่แม่
เช้าที่เขาดิ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อันนี้
แต่มันก็สรุป
ทำเสียงสะดิ้งไม่ได้
แต่มันก็สรุปเนื้อเรื่องเลยตัว พอคลิปนี้เอาเฮ็ดอีหยัง
ตัวอย่างดิ
บ่ตัวอย่างหลายแล้ว
อันนี้เข้าไปใส่ไปเที่ยวสวน
วันนี้เราก็ไปเที่ยวสวนนะคะมหาลาภฟาร์มเนาะอยู่ที่อำเภออะไร
อำเภอ
สันกำแพง
สันกำแพง
สันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่
เชียงราย
ใส่เรานึกว่าเราลืม ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวได้เนาะมีโฮมสเตย์ มีสวนเกษตรนะคะมี
มันเป็นอย่างที่เปลือก
ข้าว มี ให้ดีเลยดูหลายอย่างเนาะมี ที่พักต่อไปก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ที่เราพาชมเนาะมีสวนลำไยเรามาหน้าลำไยก็เราก็ได้กินลำไยมาหน้าทุเรียนเราก็ไปได้ทุเรียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ที่มหาลาภฟาร์ม
ไฟนี่
อำเภอสันกำแพง
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ search ใน Google ก็เจอนะคะ
มีแต่ปัก มุดมาดีกว่าปักมุดมาดีกว่าใครอยากมาเนาะ
เนาะ
มีกกซักหลายๆบ่
search
หืม
กกซักหลายๆบ่
แม่นมองกุกซักหลายๆแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาโลด
แล้วก็มีงัวกินหญ้าอยู่3-4 ตัว
แม่นครับบ่มีบ่แม่น
<laughs>
มันมาต้องเห็นว่ากินหญ้า
โอเค
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เมาแดดหน้าแดงคือง
เออ